น้องนุกไม่อยู่แล้วก็ ทำไงพี่ใครดูให้
ตอนนี้ก็เลยช็อตไปเลยครับก็ ยังเขียนไม่ออกเพราะว่ามันต้องมีสุนทรียะพอสมควรเลยในการเขียนเพลงพวกนี้เพราะว่ามันอันนี้มันต้องขำอันนี้มันต้องอะไรมันไม่ได้ครับมันไม่มีคนช่วยคิด
เหมือนเป็น นะคู่หูเราที่จะ
ใช่
ช่วยดูให้
เป็นคู่คิดมาตลอดนะพอวันหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องแบบขอเวลาพักแป๊บนึง
ใช้เวลาเดี๋ยวก็กลับมา
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผม ย้อนกลับไปเดือนมีนาคมน่าจะหนักที่สุดของพี่แล้วแหละเนาะจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งไหมครับ
ครับ ใช่เพราะมันไม่ได้มีการเตรียมการอะไรใดๆไงครับวันนั้นมีแต่ การเตรียมการที่จะกลับบ้านไม่ได้มีการเตรียมการที่จะ รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวแบบนี้เลยแต่ว่าการกลับบ้านครั้งนั้นคือไม่ได้กลับก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบต้องทำเรื่องราวอื่นๆที่มันจะต้องดำเนินงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
จริงก่อนหน้านั้นรู้ว่าน้องป่วยมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ก่อนที่เขาจะเสียได้แค่ปีเดียวเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จะตรวจเจอพวกมะเร็งเต้านมมันมักจะเจอระยะที่มันค่อนข้างจะ3ต้องผ่าตัดแล้วก็ต้องคว้านออกเลยวันนั้นผมไปฉีดวัคซีน
อือหือ
แล้วพอดีเขาไปด้วยแล้วเขาก็โอ๊ยไหนๆหนูมาแล้วหนูก็ขอฉีดด้วยแล้วกันแล้วก็ถามหมอว่า ถ้าหนูเป็นอย่างเงี้ยฉีดได้ไหมอ๋อฉีดได้ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
พอฉีดกลับมาปุ๊บเขา ปวดหัวเลย
ปวดหัว
เราไม่ได้เคลมว่ามันเป็นเกี่ยววัคซีนหรือเปล่านะครับก็พอปวดหัวขึ้นมาก็เข้าโรงพยาบาลพอเข้าโรงพยาบาลก็เจอนู่นเจอนี่ระหว่างฉายแสงก็เลยคีโมไม่ได้นึกออกไหมครับมันก็ต้องทำทีละส่วน
ครับ
พอคีโมไม่ได้ปุ๊บปอดมันก็เลยเริ่มลามแต่เพียงแต่ว่าณวันที่เขาเสียเนี่ยก็คือ
อืม
หมอบอกว่าอีก3วันเนี่ยปอดมันเคลียร์แล้วกลับบ้านได้กลับมารอที่บ้านปุ๊บแล้วก็นอนที่บ้านแค่คืนเดียว อีกคืนนึงเขาก็โทรตามผมเลยว่าให้เข้าไป ด่วน
โอ้กำลังใจของเขาเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
กำลังใจของเขาในช่วงนั้นดีแล้วเขายังไม่มีสักนิดเลยที่มันยังไม่ใช่ติดเตียงอะครับนึกออกไหมครับ
ครับผมอ้าว
ยังไม่ติดเตียงไม่มีสายระยงระยางไม่มีอะไรเลยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องผลิตออกซิเจนด้วยซ้ำไปมีอย่างเดียวที่เขาเป็นอยู่ตอนนั้นก็คือ หายใจลำบากนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นปอดเขาเป็นไวรัสในปอดด้วย
อืม อืม
เขาเรียกว่ามันติดเชื้ออะไรได้ง่ายอะครับ
ครับผมร่างกายอ่อนแอช่วงนั้น
เพราะว่าคีโมอะครับใช่ มันก็เลยมีฝ้าในปอดเยอะแล้วเข้าไปปุ๊บ ก่อนก็เช็คทุกวันจนที่คุณหมอบอกว่าอีก3วันก็ออกได้แล้ว
อืม
นั่นแหละพี่ก็เลยเอาออกซิเจนกลับมา
อืม
แต่ปรากฏว่าพอออกมา อยู่ด้วยกันตลอด24ชั่วโมงทุกวี่ทุกวันออกมาแค่วันเดียวเท่านั้น เขาก็เสีย
โอ้โห ไวมากๆเลยช่วงนั้น
ก็ เราไม่รู้เรื่องเลยแบบฮะ
มึนไปหมด
เมื่อกี้ <laughs> เมื่อคืนเพื่อนคุยกันหรือเมื่อกี้ยังส่งโทรศัพท์หากันอยู่เลยว่าหนูขอนอนก่อนนะหนูง่วง
ไม่ ครับ
ในไลน์ก็คือประโยคสุดท้าย
แล้วก็ไม่ได้คุยกันอีกแล้ว
แล้วไม่ได้คุยอีกเลย
โอ้
ผมเปิดไฟทั่วบ้านเลยนะไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรนะ คือไม่อยากให้มัน ไม่อยากหลับตา
อืม
ใช่ มันแบบ มันนอนยากอะครับช่วงนั้นอะถ้าเรียกว่าอาทิตย์แรกๆมันนอนไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปอาทิตย์ที่มันจะต้องอยู่กับงานศพอะครับ
ครับ ครับโอ้ เป็นกำลังใจให้ครับพี่โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โห สำหรับคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นอีกครั้งนึงพี่ปูครับ
เป็นในนามของ Rockstar Cafe Roadshow นะครับ ชื่อ Rockstar Passing Glamping ช่วยเพื่อนนะครับ จับมือกับทางวาโก้นะครับวาโก้โครงการวาโก้โบชมพูสู้มะเร็งเต้านมนะครับ ถ้าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะไประดมทุนเพื่อช่วยซื้อเครื่องมือการแพทย์
อือหือ
ที่ไปรักษาเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม
โอ้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็
ครับ ครับผม มีหลาย ๆ ที่นะครับ ถ้าคุณว่างที่ไหนก็เชิญนะครับ ซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon นะครับแถลงข่าวที่โชว์
อือหือ
DC วันที่ 15 นะครับ
ครับผม
แล้วก็ 16 เริ่มขายบัตรพร้อมกันทุกงาน